สวัสดีครับ ผมจะมารีวิวเกม เน็ตเน็ตครับผมมาโวแคนกันสัก ไหนวะมาแม่งเลย มาระบาย อารมณ์สักนิด จิตแจ่มใส อย่าเพิ่งยิงอ้าวกำ กูยิงแล้วก็ด้วย ได้ได้ได้ อ่ะมึงจะทำอะไรก็บอกมาเร็วๆอย่าเพิ่งยิงเออกูรู้แล้วไอ้สัส มากูบักแป๊บ อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง มึงทำอะไร ทำอะไรนะ เฮ้ยมึงทำอะไร ยิงเตือนแม่งสักนิด อยู่พี่อยู่พี่ โจโจ เร็วเร็วเร็ว ไอ้สัตว์เอ้ยกูเสียเวลาไหม นี่เอาลงมาเลย นี่มึงเจอกูมึงเจอกู บักแป๊บนึง เอา ไอ้สัตว์ตก ปับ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 มา ปับ ปับ นี่เจอกู ระบายลงสักนิด ก็เรื่องมันเศร้า ก็ มึงตาย เล่นด้วยร้องไห้ไปด้วย แฮ่แฮ่แฮ่ นี่พองนี้ร้องไห้งั้น เอ้ยกูตาย ฉันยินดีจะไป ฉันเต็มใจเพื่อเธอเต็มใจ เต็ม เฮ้ยช็อตเอาเฮ้ยไม่ใช่ช็อตวะ อ่าขอโทษ อ่าแป๊บนึง ไม่เห็นเว้ย กูตาบอด โอ้โหโคตรเท่ แหลกนิดนึงก็โอเคอยู่มั้ง เออแบตหมด เอ้ยกูแซงแป๊บ มือกูเอาอะ เอาเฮ้ยเฮ้ยเป็นอะไรเนี่ย กูแหลกมึงมึงกูแหลก กูอะไรของกูเนี่ย กูแหลกแล้วแม่งแบบ ไอ้นอนยิงมันโอ้โหครับ เขาโหดมากครับนอนยิงนะครับ แม่งก็ตาย ตอนไหนจะจบวะน้อย ฉันเตรียมใจเพื่อสิ่ง <laughs> อย่าเพิ่งยิงได้ได้อย่าเพิ่งยิงกูยิงแล้วครับ ตับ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  ก็อารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วครับวันนี้ ไปรักเขาเขาไม่รัก รักตัวเองนี่แหละ ที่ไปรักเขา มึง มึงไอ้เสียไอ้เหี้ย อะไรของกูเนี่ย
I'm ready.
รักในวันวาน ที่ผ่านเลยเรื่องไป เราไป เธอชื่ออะไร อ๋อ เอ็ม ทำอะไรวะ เออกูตายกูตายกูตายครับตาย ปล่อยมือฉัน จากไปนะ yeah สิอย่างนี้เอ้ยกูร้องผิด ฉันยังรักเธอเหมือนเดิม ไอ้สัสกดผิด แคปหน้าจอก็ไม่ทัน ไอ้ควาย เราขอ เอส พี สักสามพันได้ไหมเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงดูเงินกูดิสัตว์ หมื่นห้าโอ้ไม่ใช่เออหมื่นห้าเฮ้ยไม่ใช่ หมื่นห้าเอ้ยไม่ใช่อีกแล้วโอ้อะไรวะกูเนี่ย ครับ ระบบครับผม มี สองสามหกห้า ผมมีสาม เก็บบางเอิญ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดรับกดรับพ่อมึงดี กด subscribe ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ จุ๊บ